สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ ADDMOSS Channel ครับ คลิปนี้ครับเราจะพาทุกท่านครับมารับชมคลิปรีวิวรถไทรทัน 4 ประตูครับ เราเปลี่ยนบรรยากาศนะครับมา ชมนะครับรถไทรทันยกสูงกันบ้างนะครับ ซึ่งไทรทันยกสูงวันนี้ครับไม่ใช่แอตลีทนะครับลูกค้าอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะครับ รุ่นนี้นะครับจะเป็นไทรทันนะครับ GLS นะครับแล้วก็เป็นรุ่นเกียร์ธรรมดาด้วยนะครับนี่คันนี้เนี่ย แต่งมาแบบจัดเต็มมากๆนะครับ ก็เลยอยากให้ทุกคนนะครับดูไว้เป็นแนวทางนะครับในการเลือกซื้อรถยนต์หรือว่าเป็นแนวทางในการแต่งรถนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมกันในวันนี้ครับ ฝากทุกท่านครับกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาพาทุกท่านครับมารับชมนะครับคันนี้กันเลยนะครับที่เราจะพาทุกคนไปดูเนี่ย ก็จะเป็นตัวครอบไฟนะครับครอบไฟตัวนี้นะครับจะเป็นครอบไฟ สีดำนะครับ เป็นดำด้านนะฮะคือครอบไฟนะครับด้านบนนะครับ เป็นไฟหน้าซ้ายขวาแล้วก็จะมีเส้นสีแดงตัวนี้เนี่ย เป็นตัวตัดลายทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวกระจังหน้าเองนะครับ กระจังหน้าตัวนี้นะฮะก็คือ ทำสีเป็นสีดำนะครับ ซึ่งสีดำตัวนี้จะเป็นดำเงานะครับ พร้อมกับตัวครอบตัว C ด้วยนะครับ ตรง ด้านไฟตัดหมอกนะครับ แล้วนอกจากนั้นครับยังติดตั้งนะครับชุดแต่งใต้กันชนหน้านะครับ ซึ่งจะมีไฟ Daytime Running Light นะครับ ซ้ายขวาติดตั้งเข้ากับชุดสเกิร์ตตัวนี้ด้วยนะครับ ทางด้านของฝากระโปรงนะครับ ติดตั้งโลโก้อักษรนะครับ Triton Sport นะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างตัวรถกันบ้างนะครับ ด้านข้างตัวรถเนี่ย ติดตั้งซุ้มล้อนะครับ ขนาด 6 นิ้วนะครับ ก็ซุ้มล้อตัวนี้เนี่ยจะตกแต่งด้วยหมุดสีเงินนะครับสำหรับใครที่ชอบแบบเรียบๆนะครับ ตัวซุ้มล้อเองก็จะมีด้วยนะครับ แล้วก็ ต้องบอกว่าตัวซุ้มล้อเนี่ย รุ่นใหม่เนี่ยก็จะมีสีดำเงานะครับให้กับลูกค้าได้เลือกด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับไทรทันนะครับที่กำลังเป็นที่นิยมตอนนี้เลยเนี่ยก็จะเป็น ชุดล้อแม็กนะครับพร้อมยางนะครับ ซึ่งตัวแม็กตัวนี้เนี่ยจะเป็นขอบ 18 นะครับ แล้วก็ยางเนี่ยจะเป็นของ Monster นะครับ AT2 นะครับลูกค้าสามารถเลือกลายแม็กนะครับเลือก ยี่ห้อของยางได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ จากที่ดูหลาย ๆ คลิปเนี่ยก็จะมีล้อแม็กแล้วก็ยางเนี่ย หลาย ๆ แบบนะครับให้ลูกค้าได้เลือกกันเลยนะครับ เพราะว่าตัวโปรโมชั่นนะครับที่เราทำให้กับลูกค้าเนี่ยต้องบอกว่า เราเอาใจลูกค้านะครับที่มาออกรถมิตซูบิชินะครับที่มิตซูออโต้เฮาส์กับเราเนี่ย เราเอาใจลูกค้านะครับ ตกแต่งรถนะครับให้ลูกค้าเนี่ยได้เขาเรียกว่าตามใจลูกค้าไปเลยนะครับ แล้วก็ด้านข้างตัวรถนะครับ ตัวนี้พิเศษนะสำหรับใครนะครับที่กำลังดูคลิปนะครับวิดีโอนี้อยู่เนี่ยก็เราแถมฟรีนะครับ ตัวสติกเกอร์ข้างตัวรถแบบนี้นะไม่ต้อง ซื้อหรืออะไรเพิ่มเติมนะครับ เราแถมฟรีให้กับลูกค้าที่ติดต่อทาง YouTube ทุกท่านเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลายโคลนนะครับ หรือว่าตัวอักษรโลโก้ไททันนะครับออฟโรดแบบนี้ก็ติดให้ฟรีนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยยังติดตั้งนะครับข้อมือจับนะครับ สีดำนะครับเข้ากับตัวรถนะครับ ตัดกับสีรถได้ดีนะครับ แล้วก็เข้ากันกับตัวสติกเกอร์ด้านข้างด้วยนะครับ ตัวกระจกมองข้างตัวนี้เนี่ย ติดตั้งนะครับครอบสีดำนะครับ เป็นสีดำเงาด้วยเช่นเดียวกันนะครับถัดมามาดูด้านบนหัวกระบะกันบ้างนะครับ ด้านบนหัวกระบะตัวนี้เนี่ย ติดตั้งนะครับ ชุดราวหลังคานะครับ แต่ว่าราวหลังคาตัวนี้เนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมนะ ลูกค้าติดเพื่อความสวยงามนะครับ เราจะมีหลังคาแบบเหล็กให้ด้วยนะครับ ไว้สำหรับใช้งานนะครับ ครับและทั้งหมดนี้ครับก็คือจะเป็นชุดแต่งนะครับที่ติดด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างรถนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้างครับว่าคันนี้ครับมีตกแต่งอะไรเพิ่มเติมเข้าไปบ้างครับ เดี๋ยวไปกันเลยครับ และที่ด้านท้ายกระบะนะครับของไทรทันคันนี้เนี่ยนะครับ เราก็จะมี ชุดแต่งนะครับ roll bar นะที่เป็นตัว Outlander นะครับ รุ่นนี้จะเป็น roll bar เหล็กนะครับ ใช้งานค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็มีความแข็งแรงทนทานนะครับ เหมาะกับลูกค้านะที่จะแต่งรถนะครับในสไตล์ออฟโรดนะครับ แล้วก็ตัวไฟท้ายนะครับ ตัวนี้ก็จะมีครอบไฟท้ายให้นะครับ ซึ่งครอบไฟท้ายตัวนี้นะฮะจะเป็นชุดเดียวกันกับตัวครอบไฟหน้านะครับ เข้ากันเลยนะครับ ก็จะเป็นสีดำด้านด้วยเช่นเดียวกันนะครับไทรทันตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับเกียร์ธรรมดาก็จริงนะครับ แต่ว่าจะมีกล้องถอยหลังนะครับ ติดตั้งมา standard ให้กับตัวรถให้กับลูกค้านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าไม่ต้องกังวลนะครับ เกี่ยวกับการถอยหลังนะครับว่าจะมีสิ่งกีดขวางนะครับ หรือถอยชนนะครับ ตัวนี้จะเตือนมาที่จอผู้ขับขี่ด้านหน้ารถเลยนะครับ แล้วก็เช่นเคยในวันนี้ครับ เดี๋ยวเรานะครับจะพาลูกค้าทุกท่านครับไปดูโปรโมชั่นกันอีกทีหนึ่งนะครับที่ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับภายนอกนะครับของ ไทรทันนะครับ GLS รุ่นนี้ครับ และที่สำคัญครับตัวภายในนะฮะก็ พรีเมียมเช่นเดียวกันนะครับ ลูกค้าไม่ต้องกังวลว่าซื้อรถนะครับตัวธรรมดานะครับ แต่ว่าภายในจะดู ไม่สมเหตุสมผลสมราคาที่ลูกค้าได้จ่ายเข้ามานะครับ รุ่นนี้ครับตัวภายในนะครับตัวคอนโซลเนี่ยนะครับตัวหน้าจอเองเนี่ยจะเป็นจอทัชสกรีนนะครับซึ่งลูกค้าจะสามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะครับหรือ Apple CarPlay Android Auto ได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ระบบแอร์ตัวนี้เนี่ยยังเป็นระบบแอร์นะครับแบบออโต้ด้วยนะครับ เบาะผ้านะครับตัวนี้สำหรับลูกค้าที่ต้องการใช้งานนะครับแล้วก็พวงมาลัยจะเป็นหุ้มหนังด้วยนะครับ และทั้งหมดนี้ครับอยู่ในรถไทรทันคันนี้ครับ GLS นะครับเกียร์ธรรมดาของเรานะครับลูกค้านะครับได้มารับชมนะครับทั้งภายนอกและภายในนะครับรวมถึงอุปกรณ์ตกแต่งทุกอย่างนะครับ แล้วก็ถึงเวลาในช่วงท้ายคลิปเช่นเดิมนะครับ วันนี้ครับเรานำโปรโมชั่นนะครับไทรทันนะครับตัวยกสูงนะครับมาฝากลูกค้านะครับคันนี้ครับ แต่งเต็มชุดแต่งแบบนี้เลยนะฮะ เราให้ลูกค้านะครับดาวเพียง 49,000 บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็ สำหรับใครนะครับลูกค้าเนี่ยได้ inbox นะครับหรือว่าติดต่อผมมาค่อนข้างเยอะนะว่าเอ๊แล้วถ้าเราไม่ดาวแบบตามโปรโมชั่นเนี่ยได้ไหมเราสามารถเพิ่มเงินดาวได้ไหมได้เช่นเดียวกันนะครับลูกค้าไม่ว่าจะเป็นดาว 100,000 บาทนะครับ150,000นะครับหรือ 200,000 บาทเนี่ยลูกค้าก็จะได้รับชุดแต่งตัวนี้ไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าที่เราทำโปรโมชั่น 49,000 บาทเนี่ยเราทำเป็นโปรโมชั่นดาวต่ำให้กับลูกค้านะครับแต่สำหรับใครนะครับที่อยากจะใช้เงินดาวมากกว่านี้เนี่ยก็แจ้งรายละเอียดเข้ามาได้เลยนะครับหรือพูดคุยนะครับผ่านทางช่องทาง YouTube นะครับที่ใต้คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผมก็จะมี เข้าไปตอบลูกค้าอยู่แล้วครับทุกท่านเลยนะฮะแล้วก็ สำหรับใครที่ต้องการที่จะเข้า ลิงก์ไลน์นะครับด้านล่างผมก็จะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ให้นะครับ และก่อนจะจากกันไปวันนี้ครับฝากลูกค้าทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูเนี่ยกดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้ให้ด้วยแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับและกดแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็จะได้ไม่พลาดนะครับคลิปวิดีโอถัดไปนะครับที่เราจะเอารถมิตซูบิชิเนี่ยมารีวิวให้ลูกค้าได้รับชมกันนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณมากเลยที่เข้ามารับชมครับวันนี้สวัสดีครับ